ผมสถิติแพงมา หัวหน้าคณะผู้ฝึกสอนมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ วันนี้ได้พาทีมงานและคณะมาฝึกสอนฟุตบอลที่ตำบลบ้านค้อ ก่อนอื่น ต้องขอขอบคุณบริษัท KDC ซึ่งเล็งเห็นถึงการสนับสนุนกีฬา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชุดกีฬาชุดแข่งขัน หรือแม้กระทั่งการสร้างสนามขึ้นมา เพื่อให้เด็กๆในพื้นที่ได้มีโอกาสได้ออกกำลังกาย และผมเชื่อว่าในการมาครั้งนี้ของมหาวิทยาลัย ผม หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเห็นเด็ก ไปสู่ทีมชาติต่อไป และหวังว่าเด็กที่ฝึกสอนในวันนี้จะมีการพัฒนาที่ดีขึ้น และถ้ามีโอกาสในครั้งต่อไป เราจะมาอีกครั้งครับ
อาจารย์ขอเวลาไม่เกิน1 นาทีนะ1 นาทีหัวจับหัวดิ หัวนะหัวนะไหล่ หัว ก็อาจารย์จะแบ่งกลุ่มนะครับ คือสถานีการเลี้ยงบอล dribbling นะครับก็คือฝึกให้น้องๆเนี่ยได้รู้จัก การเลี้ยงนะครับทั้งเท้าซ้ายเท้าขวาข้างเท้านอกข้างเท้าในนะครับในลักษณะการเลี้ยงเนี่ยเราจะไม่เลี้ยงตรงๆนะครับเราจะเลี้ยง ออกด้านข้างนะครับเลี้ยงด้านข้างคือการเลี้ยงเปลี่ยนทิศทางนะครับเปลี่ยนทิศทางเพื่อให้ได้มุมในการล็อก นะครับข้างเท้านอกข้างในของน้องนะครับเป็นการฝึกพื้นฐานให้น้องนะครับแล้วเราก็มาสุดท้ายคือการเลี้ยงบอล ในทิศทางตรงนะทิศทางตรงโดยใช้ความเร็วเพิ่มขึ้นนะครับความเร็วเพิ่มขึ้นนั่นคือฐานของการฝึกทักษะเบสิกในการเลี้ยง ให้เร็วให้เร็วให้เร็วอาจารย์ต้องการความเร็ว up เอ up up เอ up เอหลังเท้าหลังเท้าเอ up ไปเอ up ดีมาก
โค้ชโก้นะครับฐานที่ดูแลนะครับ การเลี้ยงบอลนะครับ การเคลื่อนที่นะครับ เลี้ยงบอลด้วยเท้าซ้ายเท้าขวานะครับ เพื่อให้ฟุตบอลเชื่องเท้านะครับผม ก็จะเป็นการ ฝึกซ้อมของสถานีนี้ครับผม
สถานีนี้เป็นสถานี ชื่อสถานีคือการรับส่งนะครับการรับส่งของลูกบอล ที่สอนในวันนี้ก็จะเป็น1จังหวะกับ2จังหวะแล้วก็มีบวกการเคลื่อนที่แล้วก็การใช้ข้างเท้าด้านนอกด้านในให้น้องๆด้วยนะครับซึ่งโอเคในส่วนที่น้องๆมาโอเคเขามีพื้นฐานมาค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยดีมากด้วยนะครับแล้วก็มาบวกให้เขานิดหน่อยแต่ว่ารายละเอียดที่เราให้ก็คือในสิ่งที่เขาขาด นะครับซึ่ง จริงๆแล้วฟุตบอลก็คือจะเป็นพื้นฐานนะครับเลี้ยงส่งโหม่งยิงแต่ตรงนี้มันเป็นพื้นฐาน ในการเล่นของฟุตบอลที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดก็คือการใช้ข้างเท้าด้านในให้น้องนะครับซึ่งให้เขาได้สร้างความคุ้นเคยกับลูกบอลในส่วนการใช้กันเลย 80% เลี้ยง ข้างเท้าด้านในด้านนอก ใช่ไหมส่งยิงแอร์เลือดมงได้หมดใช่ไหมครับ assist ให้เพื่อนอะไรให้เพื่อนได้เพราะฉะนั้นโอเคช่วงสุดท้ายเราจะได้เอาไปใช้จาก3ฐานมาผสมผสานกัน NEU ด้วยเรื่องของการเล่น 1v1
โอเคครับ สวัสดีครับสำหรับสถานีนี้นะครับ ก็เป็นสถานีPass and Move นะครับ ก็ให้เด็กๆได้รู้จักการ passing นะครับ แล้วก็เคลื่อนที่ไปที่ว่างนะครับ เป็นหลักนะครับ เน้นเรื่องการสัมผัสบอลแรกนะครับ สัมผัสบอลในเท้าไหนเท้าซ้ายหรือเท้าขวา นะครับ เพื่อให้ได้เปรียบในการเล่นฟุตบอลนะครับ นี่ก็คือความสำคัญของสถานี ครับผม เท้าไหนก็ได้ฟุตบอล ส่งมาเท้าซ้ายลูก จับ อาจารย์ยังหันหน้าไปหาใครอยู่ ถ้าจะหันหน้าไปทางนี้ต้องทำไง หมุน เสียเวลาไหม เสียครับอ้าวส่งมา อาจารย์จับเท้าขวาปุ๊บ เป็นไง จ่ายได้เลยไหมจะจ่ายขวาก็ได้หรือซ้ายก็ได้ แต่ถ้าจะให้ดี จับขวาต้องจ่ายอะไร จับขวาจ่ายซ้าย เร็วกว่าไหมลูก
ใช่ไหมเมื่อกี้กำลังดีเลยแล้วตัวเองวิ่งรีบวิ่งเกินไป ใช่ไหม คนที่ให้บอลต้องเคลื่อน ครับคนที่ให้บอลต้องเคลื่อนไปหาจุดที่ว่างโอเคไหมทีนี้รอบนี้จะเป็นอย่างนี้โอเคเอาให้บอลเพื่อน เย้จะว่างไปไหนอ่ะ
ก็ ผู้รักษาประตูของ คลินิกฟุตบอลวันนี้นะครับ ก็เป็นเด็กที่ทักษะยังไม่ดีมาก ผมก็จะเริ่มจากเรื่องของ basic ทักษะเลย ลูกตรงตัว ลูกตรงตัวก็จะเป็นลูกตรงตัวเหนือศีรษะ ลูกตรงตัวกลางลำตัว แล้วก็ลูกตรงตัวลูกเลียดนะครับ ก็จะเป็น W เทคนิค cup เทคนิค แล้วก็ scoop เทคนิคนะครับ แล้วก็จะต่อด้วยถ้าเสร็จจากตรงนี้แล้วก็จะเป็นเรื่องของการล้มรับ อย่างเป็น low diving save high diving save นะครับ ประมาณนี้ครับ เพราะว่าเด็ก หลาย ๆ คนยังทักษะไม่ดี ต้องเริ่มจาก ง่าย ๆ ก่อนไปหายากครับผม
สถานีนี้ของ goalkeeper นะครับ จะฝึกแบบพื้นฐานตั้งแต่เริ่มต้น ลูกเลียด แล้วก็ W เทคนิค แล้วจะอันนี้จะเป็น cup เทคนิคเหมือนพื้นไทยชาวบ้านเขาเรียกว่าเข้าซอง จากโค้ชอ๋องกำลังฝึกซ้อม
เอา footwork
ตามหน่อยเร็วตามหน่อยเร็วใจเย็นไม่ต้องดิ้นมากไม่ต้องดิ้นมากปั้ง
โอเค เราอย่าคิดว่า นะครับการของพักตัวให้รับเนี่ยมันลูกบอลจะมาวิถีแบบนี้ ถ้าเกิดว่ามันกระทบแรงขึ้น แสดงว่าบอลไปไกล เราต้องใช้เท้าเทคด้วยไหม บางคนก็ล้มธรรมดาบางคนไม่ได้ประเมินสถานการณ์ว่าฟุตบอลเนี่ย มันใกล้หรือไกล ถ้าใกล้เราก็ล้มธรรมดาถ้าไกลเราก็ใช้ขา เทคไปเอาให้ได้ นะส่วนต่อไปก็จะเป็นสถานีที่เขาจะต้องสถานการณ์1 ต่อ 1เหมือนกับคู่ต่อสู้หลุดเดี่ยวมายิงเราเนี่ย เราจะทำยังไงตัดสินใจยังไงออกไปปิดมุมยังไง สื่อสารกับกองหลังยังไง อันนี้คือส่วนสำคัญ
สวัสดีครับ สำหรับโค้ชเองนะครับชื่อภานุพงษ์ไม้หนองกอยนะครับเป็น โค้ชของ KDC Academy นะครับก็คือเป็น เด็กๆนะครับในตำบลบ้านค้อเป็นส่วนใหญ่นะครับวันนี้รู้สึกดีใจมากนะที่มีโค้ชระดับ ลายเส้นนะครับเป็นโค้ชระดับทีมชาติอดีตทีมชาตินะครับมาช่วยให้ความรู้นะครับแล้วก็ส่งเสริมให้เด็กๆลูกหลานบ้านเรา เพิ่มความรู้แล้วก็เพิ่มความสามารถที่ บางข้อหรือบางอย่างที่โค้ชไม่สามารถ ยังให้ความรู้เด็กยังไม่ถึงนะครับในจุดนี้เด็กๆหลายๆคนนะครับที่ยังขาดโอกาส วันนี้ถือว่าเป็น มิตรหมายอันดีนะครับที่ได้ โค้ช มาช่วยทักษะในการฝึกฝนฟุตบอลนะครับ